ยักษ์อีกตัวหนึ่งเดินกันมาสองตัว เจอพระสารีบุตรนั่งสมาธิอยู่ ก็ ยักษ์ตัวหนึ่งก็บอกอ่ะ ภิกขุรูปนี้หัวใสดี วันโกนเพิ่งปลงผมพอดี ก็เลยบอกเดี๋ยวเอากระบองฟาดซะหน่อย อีกตัวหนึ่งก็บอกอย่าไปยุ่งเลย ศิษย์ของตถาคตมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมาก ไอ้ยักษ์ตัวนี้ก็บอก ไม่มีอะไรหรอกนะ ก็กระบองฟาดไปเปี้ยง ฟาดไปเสร็จ เดินไปสักพักหนึ่ง ธรณีสูบ ไอ้ยักษ์อีกตัวพอฟาดเสร็จก็หนีดีกว่าอยู่ไม่ได้แล้ว นะ ก็เลยวิ่งเพ่นไปไอ้ตัวที่ฟาดก็เลยโดนธรณีสูบ โมคคัลลานะนั่งอยู่ข้างๆก็เลย รีบลุกจากสมาธินึกว่าพระสารีบุตรคงจะ ตายซะละมั้งเนี่ย ก็เลยมา ปลุกเรียกพระสารีบุตรก็บอกว่าไม่เป็นอะไร เจ็บศีรษะนิดหน่อย บอกว่าท่านทำอะไรอยู่บอก เข้าสมาธิอยู่ บอกโหท่านเก่งมากเลย ยักษ์เอากระบองตีท่านนี่ถ้าเป็นภูเขาก็แตกทำลายไปแล้ว แต่ท่านบอกว่า แค่เจ็บศีรษะนิดหน่อย นะ พระสารีบุตรก็กล่าวชมโมคคัลลานะว่า ท่านสิเก่งเห็นยักษ์ด้วย ผมนี่ไม่เห็นอะไรเลย <laughs> นะ สารีบุตรไม่มีญาณหยั่งรู้อะไร <coughs> แต่เข้าสมาธิได้ทุกระดับ แต่เวลาเข้าสมาธิแล้วใช้ปัญญาตลอด พิจารณาว่าสิ่งใดไม่เคยมีก็มีมาสิ่งใดมีมาแล้วก็ดับไป เข้าได้ก็ปล่อยวางปล่อยวาง ดังนั้นพระสารีบุตรชำนาญการเข้าสมาธิในทุกขั้น จนถึงสัญญาเวทิตนิโรธ นะ สมาธิทั้ง9ระดับทุกระดับทำได้หมดอย่างคล่องแคล่ว แต่ ไม่เพลินไม่มาหมกกับสมาธิ ก็เลยไม่ได้ใช้ อภินิหารจากสมาธิ นะ